สวัสดีครับนะครับ ผมให้คุณค่ากับเพชรบ้านนาสูงมากๆนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยผมไม่ตัดทิ้งเด็ดขาดนะครับกิ่งนะครับ นี่นะอันนี้คือเพชรบ้านนากิ่งตอนนะครับ คราวนี้นะฮะกิ่งตรงนี้นะผมจะเอาออกนะครับ เพราะว่าผมจะให้ลำนี้นะฮะใหญ่ๆเลยนะครับ ผม ดังนั้นนะผมจะไม่ตัดทิ้งนะผมจะตอนนะครับ ตอนซ้อนตอนนะครับ ตอนครั้งแรกมาแล้วนะครับครั้งที่สองก็ยังตอนอีกนะครับ นี่ฮะ กิ่งนี้คงจะสวยมากๆนะดูฮะหน้านี้จะสวยครับ หลังจากที่เราตัดกิ่งนี้ออกปุ๊บนะฮะกิ่งนี้ก็จะสวยมากๆนะดูฮะ เราจะได้กิ่งนี้แทนนะครับ แทนที่จะได้ง่ามนะครับ ก็เอาเลี้ยงลำนี้ให้ใหญ่ๆไปเลยนะครับ ประมาณคืบกว่านะครับ นี่คือบ้านนากิ่งตอนนะครับ เกสรแลบชัดนะครับ ดูฮะสวยมากๆครับทรงนี้นะครับ ที่ผมอยากเอาออกก็คือกิ่งนี้นะครับผม จะเอาไว้ลำนี่ฮะยาวๆนะครับ แล้วก็ให้แตกพุ่มด้านบนนะฮะ โอเคนะฮะเพชรบ้านนานะครับ ไม่จำเป็นอย่าเอาทิ้งนะครับ กิ่งตอนยิ่งสวยนะครับ แม้ว่าเราจะตอนกิ่งเล็กขนาดนี้นะใช้เวลาเลี้ยง 5-6 ปีนะครับ ก็จะได้เท่าท่อนเท่าแขนนะครับ ก็ถือว่า เป็นไม้ที่สวยนะครับ เลี้ยงด้วยระยะเวลานะครับ แต่มูลค่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตลาดต้องการไม่มีจบนะครับ เป็นไม้ เพราะว่าเป็นไม้ที่สวยแปลกตานะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นๆเลยนะฮะ ยิ่งโตก็จะยิ่งสวยนะ เพราะว่าเขาเซตระบบความสวยของเขา เขาแต่งตัวของเขาเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่เปลี่ยนดินก็พอนะครับ เดี๋ยวเขาจะแต่งตัวของเขาเองนะ เนี่ย โอเคครับ ก็ฝากทุกท่านนะ ติดตามนะครับ บ้านนากิ่งตอนนะครับ ผมก็ทำไว้เยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ปีนี้นะผมลุยเต็มที่นะครับ กับชวนชมนะครับ ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับผม สวัสดีครับ